สวัสดีทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เกิดมหกรรมออกอาการแล้วนะครับ พี่น้อง FC แม่มันเบิดเลย <laughs> แม่มันทั้งเบิดบัดนี้นะครับ พี่น้อง FC นะ เดี๋ยวแม่ออกรถให้นะลูกนะ เจนๆ นะ ด่าไปเรื่อยๆ นะลูกนะ ให้มันได้คดีเยอะๆ นะจ๊ะ <laughs> ให้มันได้คดีเยอะๆ นะลูกนะ เออ นะ เดี๋ยวจะได้ลงใต้นะ เออ โอ้ โอ้ บอก <laughs> บินลาบินมา บินเรื่อยมาเล่นลมบ่ <laughs> สิบินหลาแล้วบ่บัดนี้ โอ้ย ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตาบ่ <laughs> ต้นยางยืนยงอวดสุดทรงไม่ยอมให้คม <laughs> โอ้ จะได้ไปอยู่ต้นยางใช่ไหมล่ะ โอ้ นะ เออ ไปชมแม่น้ำ ชมภูเขา ชมท้องทะเลใช่ไหม <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC จะได้บินหลาแล้วนะครับ ตอนนี้นะ บินมา จะไปบินเล่นลมแล้วนะครับ พี่น้อง FC <laughs> เออ เป็นเพลงที่ดังมากนะครับ เพลงบินหลานะครับเนาะ ของนะครับ ของวงแฮมเมอร์นะครับ <laughs> แฮมเมอร์คืออะไร คือค้อนนะครับ พี่น้อง FC นะ เออ นะครับนะ เดี๋ยวจะได้บินหลาแล้วนะครับ จะไปบินลงใต้บินขึ้นเหนือนะครับ ทีนี้ <laughs> เออ นี่แหละครับ คือมหกรรมในการห้าวใช่ไหมพี่ดาว <laughs> เออ มหกรรมในการห้าวนะครับ พี่น้อง FC นะ ของใครบางคนนะครับ ก็ไม่รู้เนาะ เออ นะครับ ว่าอะไรครับ ว่าเรานี่ค้าความครับผม มันเป็นแก๊งมิจฉาชีพหรือเปล่าครับ เพื่อตบทรัพย์หรือเปล่า อย่างนั้นอย่างนี้ มันเห็นเงินกูแล้วมันตาสวดตาดูนออก มันพูดแบบนี้ เออ นะ โอ้ย เงินไม่ได้เป็นผลอะไรกับกูหรอกนะ นะ
เงินผู้อื่นกูบ่ได้สนดอก
ขนาดคดีหมิ่นกูยังไม่เรียกสักบาทเลยนะ มึงไปถามไอ้หมาขี้เรื้อนไม่มีขนดู กูเอาหรือเปล่า กูไม่เอาเลย แม้สักบาทด้วยซ้ำนะ เออ มึงอย่ามองกูเหมือนอย่างคนอื่นนะ กูไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ กูจะกำราบมึงนะ มึงจะได้เข็ด มึงจะได้หลาบใช่ไหมล่ะ เห็นไหมกรณีตัวอย่าง หลาบมับ จื้อมับ เพราะอะไร ไม่เคยโดน ไม่เคยขึ้นบัลลังก์นะครับ เมื่อมีแต่เอาเงินไปไกล่เกลี่ยเขาแล้วก็จบใช่ไหม ย่ามใจ เงินก็ไม่ใช่เงินของตัวเองทีนี้น่ะ ใช่ไหม เออ เงินก็ไม่ใช่เงินของตัวเอง ย่ามใจเหรอครับ กูจะทำให้ดูนะ เออ พวกปากดีแต่ละตัวนี่นะ เออ นะครับนะ เดี๋ยวมึงจะได้รู้นะ พอกูไม่ทำอะไรก็หาว่ากูคอนเทนต์ พอกูทำแล้ว
หาว่ากลั่นแกล้งบ่บัดนี้
หาว่ากลั่นแกล้ง ว่ากูหาแดกหากินกับคดี นั่น มันก็ไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมล่ะ ปากมึงก็ยังไม่หยุดอีก ปากก็ยังไม่หยุดอีกครับพี่น้อง เห็นไหมตัวอย่าง เงียบกริบ แล้วก็ได้บอกได้สอนได้เตือนเขาว่า เขาก็บอกว่าเขาจะหยุดนะ แต่มันก็หยุดได้จริงๆ มันไม่ออกมาเนี่ย
แต่กับคนอื่นไม่รู้นะ แต่กับ
แต่กับคนอื่นเราไม่รู้นะ แต่ก็อยู่ในโลกโซเชียลใช่ไหมล่ะ แต่ก็ไม่เห็นออกมาเนาะ เขาก็ทำงานทำอะไรของเขาไปนะ เพราะรู้ตัวแล้ว การที่โดนคดีนะ กูจะบอกให้นะ การที่โดนคดีนะ คนที่มาด้วย คือแม่ หรือมึงไม่มีแม่ก็แล้วแต่มึงนะ แต่มึงก็มีแม่ๆ อยู่เนาะ จะได้มาด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ นะครับ แม่นอกไส้ แต่อันนี้เขาก็มากับแม่เขา แม่เขาก็ร้องห่มร้องไห้นะครับ แต่เราก็สงสารอยู่แหละนะครับ พี่น้อง FC แต่ก็ว่าไปตามคดีความไป แต่มีโทษ
มีคดีอาญา
มีอาญาติดตัวด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะ ไม่ธรรมดานะครับ หรือจะไปสมัครงานที่ไหน หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ พี่นิรนามนะครับ สวัสดีครับ หรือจะไปสมัครงานที่ใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีประวัตินะครับ ประวัติซ้ำๆ ซากๆ มันไม่ดีต่อชีวิตนะ ผมจะบอกให้นะ นะครับ อย่าห้าว อย่าปากดี ตอนนี้ก็ถือว่าสงบปากสงบคำ เพราะอะไรครับ เพราะรู้แล้วว่าตัวเองโดน มันไม่มีใครมาช่วยครับพี่น้อง FC มันไม่มีใครมาช่วย ไม่มีใครมาเหลือนะ มีแต่คนในครอบครัว มีแต่แม่ มีแต่ญาติของตัวเองนะ เงินที่เขาจ่ายให้คือเงินยืมนะครับ พี่น้อง FC นะ คือเงินยืม เขาไม่ได้ให้ใช้ฟรีๆ นะ
เงินเป็นหนี้เลยเนาะ
เงินเป็นหนี้นะ พูดวันนั้นน่ะ พี่น้อง FC นะครับ นั่นแหละครับ ถ้าไม่มี ก็อย่าหาเหาใส่หัว อย่าหาเรื่องหาราว อย่าไปยุ่ง อย่าไปพูด เป็นไงครับ โดนเข้าไปแล้วเข็ดหลาบครับพี่น้อง FC นะ เข็ดหลาบนะครับ ผมก็นะ ก็ถือว่าดีนะครับ เขายังสำนึกได้เนาะ นะครับ ถ้าไม่เจอกับตัวมันสำนึกไม่ได้หรอกครับ บทเรียนมันมีราคาแพง มันซื้อหากันไม่ได้นะครับ นะครับ ทุกคนจะมีเงิน 100 ล้าน 1,000 ล้าน คุณจะไปซื้อหามันไม่ได้ มันต้องเจอกับตัวเองนะครับนะ อันนี้แหละมึงจะได้บินหลาแน่นอนนะครับนะ <laughs> บินหลาแน่นอนแหละกูว่านะ นะครับนะ แต่กูทำไป ก็สงบปากสงบคำไปนะครับ พี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ นะ เงียบไป มันก็ดี มันก็ทำมาหากินของมันดีกว่ามาด่ามาว่าคน มาใส่ร้ายป้ายสีคนนะ การที่ว่าเขาจำเลยจำเลยน่ะนะ มันจะเข้าตัวมึง อะไรพี่เก่าโอนมาหรือยัง 100,000 โอ้ยมีแต่แสนกับเปลือกไปเอานำเขาโลดนะนะ แสนกับเปลือกนะเป็นยังไงนะ 111 กระสอบนะไปเอานำเขานู่นนะนะ
สลิปอีหยังโอนให้กันน่ะ 100,000 น่ะ สลิปอีหยัง
<laughs> เออมีแต่แสนกับเปลือกเลยนะ
สลิปอันค่าอีหยังเขาโอนให้กัน คือโอนให้ค่าแค่ 100,000
โอ้ 100,000 บ่
เออ มีระบุด้วยเด้ว่าเป็นค่าอะไรน่ะ
ค่าอะไรด้วยบาทนี้
100,000 อาจจะเอามาแต่ใส่สลิปนะ
<laughs> ว่าโอ้ มีการโอนให้รู้กันด้วยบอก 100,000 บอกไม่รู้ค่าอะไรเนาะเขาได้จาก YouTube จะไปใส่ร้ายเขา พี่เก่าเออนะเขาได้จาก YouTube นั่นน่ะนะเออ 100,000 บาทนะ <laughs> แล้วก็เหลืออีก 50,000 นะพี่เก่านะทีนี้นะ แต่ผมยังตามตัวไม่ได้ ผมยังตามตัวไม่ได้นะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้น โทรก็ไม่ติดนะ โอ้ย ถ้าติดตามด้วยนะพี่เก่าเอ้ยบันเทิงกว่านี้อีกนะระบุด้วยนะครับ ช่วยค่าอะไร ให้ค่าอะไรนะครับ <laughs> แต่ผมติดต่อท่านไม่ได้นะครับ พี่น้อง FC นะ
ท่านไปเที่ยวรอบโลกแล้วนะ
สงสัยแกไปเที่ยวรอบโลกแล้ว ปกติแกจะเที่ยวรอบโลกนะพี่น้อง FC เนาะ
ช่วงที่อันนั้น
ก็เป็นช่วงโควิดแกก็ไม่ได้ไปไหนเนาะก็มาติดตามอยู่ในนี้เนาะนะครับ สงสัยแกไปเที่ยวไปอะไรแล้วนะครับ พี่น้อง FC ติดต่อแกไม่ได้เหรอนะครับ พี่น้องเนาะถ้าติดต่อได้นะบันเทิงนะครับเนาะนะพี่เก่านะเย็นๆนะนะอย่าจะไปร้อนนะเออเดี๋ยวมีดีกว่านี้เยอะนะพี่เก่านะที่เด็ดที่มีเยอะ
เออโอนให้พี่อุ้ยแม้ว่าพี่อุ้ยเป็นสายลับ
นะครับเนาะเดี๋ยวมีทีเด็ดเยอะกว่านี้พี่กาวใจเย็นๆนะใจเย็นๆ <laughs> เออนะ นี่แหละครับ พี่น้อง FC เป็นยังไงครับ แขนซ้ายโดนตัด โดนตัดแล้วก็เงียบใช่ไหมล่ะ เงียบไปแล้ว ก็จะไม่มีลูกมือแล้วใช่ไหมพี่น้อง FC จะไม่มีลูกมือแล้วก็ตอนนี้แขนขาอ่านแขนข้างขวากำลังจะโดนตัดนะครับ พี่น้อง FC นะ จะโดนตัด ยังมีหน้าออกมาถามว่าผมผิดอะไร เอ้าพี่น้อง FC
ขึ้นไปถามทั้งเครื่องบุญเลย
ขึ้นไปถามข้างบนเลย จะไปถามเขาทำไมกับพูดแล้วก็ไปว่าน้ำเขาบ่ได้ผิดบ่ผิดก็ค่อยมาตอบเขาเป็นบ่ล่ะเนาะเดี๋ยวจะรู้เองว่าไปผิดอะไร ไปผิดเรื่องอะไรแม่นบ่ล่ะนะเออเขาถามก็ตอบให้มันได้ใช่ไหมล่ะเออนะแม่นบ่ล่ะแต่เป็นบิลูล่าใช่ไหมยังมีหน้าออกมาถามเขาอีกอยู่ โอ้โหตายนะครับ พี่น้องยังไม่รู้เรื่องอยู่ทำแกล้งไม่รู้ครับผู้จักพ่อตายครับผมนะ เออนะครับเนาะเออ คนประเภทนี้นะครับ น่าจะอันจะโทรหาคนนั้นคนนี้นะครับ พี่น้อง FC มีแผนนั่นนะ อย่าไปรับครับผมนะ แต่เขาก็ยังดีเขาไม่รับนะครับ พี่น้อง FC รับแต่ไม่พูดอะไรเยอะนะ เขามีแผนที่จะนี่แหละครับ เกี่ยวกับนี่แหละโดยตรงเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ ส่วนตัวผมนะครับ จะไม่รับไม่อะไรถ้าอันนั้นผมไม่คุยไม่อะไรด้วยนะครับเนาะ นะครับเนาะ นะครับ ก็ลองดูนะครับ พี่น้องลองดูนะครับ พี่น้อง FC เนาะ <laughs> ลองดูนะครับเนาะ คือการห้าวนะครับ พี่น้อง FC การห้าวเนาะแขนซ้ายก็โดนตัดไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เหลือแขนขวากำลังจะโดนนะ แล้วกูจะก็ตัดหัวมันเองนะครับ <laughs> กูจะตัดหัวมึงเสียบประจานเองนะ กูจะตัดหัวมึงเสียบประจานโดยฝีมือของกูเองนะใครทำมึงไม่ได้ใช่ไหมใครทำมึงไม่ได้เดี๋ยวกูจัดให้มึงนะ เออนะครับนะ